เจอแล้วเจอแล้ว เสียงตะโกนด้วยอาการร้อนรนดังมาจากริมคลองฝั่งหนึ่งผู้คนที่เฝ้ารอด้วยความหวังเฮโลกันไปยังจุดนั้นเจ้าของเสียงร้องตะโกนเมื่อคู่ค่อยๆลอยคอเข้าฝั่ง ผอมร่างขาวซีดของหญิงสาวในอ้อมกอดเส้นผมยาวของหล่อนสยายแผ่ออกตามกระแสน้ำพัดใช้เวลาครู่ใหญ่ที่สุดก็นำร่างผู้เสียชีวิตขึ้นมาวางพาดไว้กับตลิ่ง พ่อแม่ที่เฝ้ารอด้วยความหวังทันทีที่เห็นเสื้อผ้าหน้าผมอันเปียกปอนก็ปล่อยโฮแทบสิ้นใจตาม ผู้เสียชีวิตมีนามว่าขิงเหตุการณ์ก่อนหน้านี้คือหญิงสาวคนดังกล่าวขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับเพื่อนที่ชื่อน้ำมนต์จุดประสงค์คือพาขิงไปหาแฟนหนุ่มที่จู่ๆก็บอกเลิกเธอทั้งที่รู้ว่าตอนนี้เธอกำลังตั้งท้องขิงเป็นคนซ้อนเพื่อนเป็นคนขี่พอถึงจังหวะที่จะต้องไต่ตามสะพานไม้เพื่อข้ามคลองไปปรากฏว่าล้อรถมอเตอร์ไซค์เกิดตกร่องกระดานรถเอียงวูบพร้อมๆกับที่คนสองคนล่วงลงไปในน้ำรถเองก็เช่นกันน้ำมนต์สามารถว่ายน้ำเข้าฝั่งได้ขณะหันหลังกลับไปมองว่าขิงว่ายตามมาหรือเปล่าปรากฏว่าเห็นเพียงมือของเธอที่กำลังปัดป่ายขอความช่วยเหลือระยะมันไกลเกินกว่าที่เธอจะพุ่งกลับไปช่วยอีกอย่างน้ำมนต์ก็เหน็ดเหนื่อยเกินกว่าจะทำเช่นนั้นได้ภาพสุดท้ายคือมือทั้งสองข้างของเพื่อนที่หยุดนิ่งและค่อยๆจมหายไปใต้น้ำ น้ำมนต์หวีดร้องสุดเสียงให้คนช่วยคนหาปลาร่องเรือเข้ามาเทียบฝั่งสอบถามด้วยอาการตกใจเธอชี้จุดและบอกว่าเพื่อนจมหายไปในบริเวณนั้นนั่นเองการช่วยเหลือจึงเพิ่งจะเริ่มขึ้นอุปสรรคใหญ่คือความมืดบวกกับกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวทำให้การค้นหาร่างของขิงเป็นไปด้วยความยากลำบากมาถึงตรงนี้เพียงแค่แรงของคนหาปลาไม่อาจทำอะไรได้มากนักเจ้าหน้าที่และชาวบ้านอีกจำนวนหนึ่งจึงต้องช่วยกันงมใช้เวลากว่าสามชั่วโมงที่สุดก็ได้ร่างของขิงขึ้นมาแต่มันก็สายไปเสียแล้วขิงเสียชีวิตแล้วอย่างน่าอนาถ งานศพของขิงเป็นไปท่ามกลางความโศกเศร้าแม่ของหล่อนร้องไห้จนเป็นลมครั้งแล้วครั้งเล่าน้ำมนต์เมื่อออกจากโรงพยาบาลก็ตรงมาที่งานศพของเพื่อนสนิททันทีเธอร้องห่มร้องไห้เช่นกันด้วยว่าความคิดของเธอนั้นคือตัวเองพาเพื่อนไปตายหากเธอยอมกั้นใจใช้เรี่ยวแรงทั้งหมดที่มีกลับลงไปในน้ำเพื่อช่วยขิงไม่แน่ว่าเพื่อนสนิทของเธอที่บัดนี้นอนอยู่ในโลงจำปาอาจจะรอดชีวิตก็เป็นได้ แต่ถ้าทำแบบนั้นหนูเองก็ต้องตายนะลูกแม่ไม่โทษหนูเลยสักนิด มันเป็นอุบัติเหตุอย่าโทษตัวเองเลยนะลูก แม่ของขิงบอกทั้งน้ำตามืออันสั่นเทาลูบหัวด้วยความเอ็นดูน้ำมนต์กับขิงเป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่เด็ก ทั้งคู่ไปมาหาสู่บ้านของกันและกันเป็นประจำมาวันนี้มีความสูญเสียเกิดขึ้นมันเป็นข่าวร้ายที่สร้างความโศกเศร้าให้ทั้งสองครอบครัวหลังจากพระสวดอภิธรรมและลงศาลาเป็นที่เรียบร้อยกิจกรรมต่อมาอันเป็นเรื่องปกติธรรมดาของงานศพทั่วไปคือการตั้งวงสุราและการพนันพื้นบ้านสำหรับผู้ที่เสนอตัวอยู่เป็นเพื่อนศพความสนุกเฮฮาหน้าโลงกำลังเป็นไปอย่างราบรื่นแต่แล้ว โอ้ย ช่วยให้กูได้หน่อยสิวะกูอุตส่าห์มานอนเฝ้ามึงนะเว้ยอีนางขิง ไอ้เม่นหนึ่งในคนบ้านเดียวกันกับขิงบ่นให้คนตายมันอยู่ในอาการเมาไม้แถมยังมาเล่นเสียไปอีกหลายพันฉะนั้นผีสางเทวดาจึงเป็นสิ่งที่แวบเข้ามาในหัวเป็นอย่างแรกเข้าทำนองที่ว่ารำไม่ดีโทษปี่โทษกองตัวเองดวงไม่ดีโทษว่าผีเป็นต้นเหตุเรื่องวุ่นวายถึงได้เกิดขึ้น รอบนี้แทงต่ำสิ เสียงหญิงสาวเย็นละเยือกกระซิบข้างหูจนไอ้เม่นสะดุ้งมันหันควับไปทันทีแต่ก็พบเพียงอากาศธาตุข้างตัว <laughs> โดนอีกแล้วนะมึงไอ้เม่นหมดตูดหรือยังวะ วันนี้กูยังไม่เห็นมึงได้จับตังกับเขาเลยนะเว้ย เจ้ามือค่อนแคะไอ้เม่นเมื่อมันเสียอีกครั้งด้วยความที่มันไม่ค่อยแน่ใจคิดว่าเมื่อคู่คงเกิดจากอาการหูแว่วจึงได้ไม่แทงตามที่ตนเองได้ยิน ขออีกครั้งเถอะวะ ถ้ามีจริงขอเต็มๆสักทีตานี้ถ้าได้นะมึงจะเอาอะไรกูก็ให้หมดเลยเป็นผัวมึงกูก็เอาวะ มึงพูดแล้วนะ ขาดคำก็มีเสียงกระซิบเย็นเหยียบที่ข้างหูอีกครั้งไอ้เม่นขนลุกซู่ตั้งแต่ตะตุ่มถึงท้ายทอยเจ้ามือร้องเรียกให้ผู้หวังเงินทองจากการพนันลงมือแทงได้ไอ้เม่นอึกอักอยู่ครู่หนึ่งจนกระทั่ง รอบนี้ก็สูงอีกสิ แทงสิ เสียงกระซิบบอกอีกครั้งไอ้เม่นทำตามคำแนะนำปริศนาทันทีและเมื่อเจ้ามือเปิดฝากระติบมันก็เฮลั่นเมื่อผลรวมของลูกเต๋าสามลูกเป็นดังคาดมันได้เงินอื้อซ่าในตานั้น เอาอีกเอาอีกกูขออีก ไอ้เม่นร้องขอพายกระซิบปริศนาแถมยังลืมไปด้วยว่ามันให้สัญญาอะไรไว้ในครั้งแรกหลังจากนั้นไอ้เม่นได้เงินกลับมาเป็นกอบเป็นกำ ทั้งถอนทุนคืนได้แล้วแถมยังบวกกำไรเพิ่มเข้าไปอีกเรียกว่าได้กันเป็นหลักหมื่นเลยทีเดียว กลับแล้วหรือวะ เจ้ามือเอ่ยถาม หลังจากไอ้เม่นพับแบงค์ใส่กระเป๋าเสื้อพร้อมกระเถิบถอยออกจากวงมันไม่ตอบเป็นคำพูดเพียงแต่ยิ้มและพยักหน้าหงึกหงึกไอ้เม่นเดินโซซัดโซเซไปหาแม่ของมันพร้อมยื่นเงินให้ปึกหนึ่ง อาป้า ฉันช่วยทำบุญ นางขิงมันมาช่วยฉันเล่นน่ะ ถอนทุนคืนได้ละ มันไม่ได้รอฟังด้วยซ้ำว่าแม่ของขิงว่าอย่างไรยัดเงินใส่มือให้แล้วก็เดินออกมาจังหวะที่กำลังก้มๆเงยๆใส่รองเท้าด้วยอาการยากลำบากเพราะว่าความเมาอยู่นั่นเองเสียงกระซิบเย็นเยียบก็ดังขึ้นที่ข้างหูอีกครั้ง กูไม่เอาเงิน กูจะเอามึง ไอ้เมนหันควับทันทีแต่ก็พบเพียงความว่างเปล่าเท่านั้นคราวนี้ไอ้เม่นเริ่มรู้สึกหวาดผวาขึ้นมาอย่างเกินจะห้าม เพราะตอนที่มันเหลียวหน้าแลหลังดูว่าใครพูดสายตาของมันเหลือบไปยังรูปหน้าศพของขิงมันเห็นว่ารูปถ่ายครึ่งตัวของเธอยิ้มหวานให้ แล้วปากของรูปที่ควรจะนิ่งกับสยะยิ้มกว้างขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งมุมปากทั้งสองข้างแทบจะหลดใบหูเท่านั้นยังไม่พอเยื้องไปด้านหลังโลงที่เป็นผ้าม่านสีน้ำเงินทึบมันยังเห็นเงาร่างของผู้หญิงคนหนึ่งยืนนิ่งจ้องมันเขม็งเพียงครู่เดียวก็หายวับไปต่อหน้าต่อตา กูไม่เอาเงิน เฮ้ย ไอ้เมนร้องลั่นถอยกลูไปอยู่ข้างหลังอย่างผลให้มันพาดตกกระไดศาลาหัวฟาดพื้นสลบไปทันทีในห้วงนิมิตฝันมันเห็นว่าตัวเองขี่รถไปสองคนกับคิงบนถนนที่มืดมิดสาวเจ้ามีรูปร่างหน้าตาสะสวยดังเช่นก่อนจะจมน้ำตายขิงกอดเอวมันไว้ราวกับทั้งคู่เป็นคนรักกัน มีความสุขไหมล่ะ เขาเอ่ยถามทั้งที่ยังซบหน้าอยู่กับแผ่นหลังของมันแบบนั้นไอ้เม่นที่รู้ตัวว่าตนเองหาได้เป็นอะไรกับสาวเจ้าจึงยังไม่ได้ตอบกำลังสับสนว่ามันเกิดอะไรขึ้นนี่เป็นความจริงหรือความฝันกันแน่ ทำไมไม่ตอบล่ะเราเป็นผัวเมียกันแล้วไม่ใช่หรือเป็นผัวเมียกันแล้วมีความสุขไหมล่ะ ขิงยังคงเอ่ยปากถามเสียงอ่อนหวานแต่ไอ้เม่นมันยังไม่ตอบเช่นเดิมข่าวนี้มันเริ่มรู้ตัวแล้วว่าภาพและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่นี้เป็นเพียงความฝันมันร่ำร้องในใจขอให้ตื่นขึ้นเสียทีแต่ก็ไม่เป็นผล ทำไมไม่ตอบล่ะทำไมถึงไม่ตอบ ขิงยังคงเอ่ยปากแต่น้ำเสียงเริ่มแข็งก้าวขึ้นเล็กน้อย กูถามว่าทำไมถึงไม่ตอบ คราวนี้ขิงกลับปรากฏตัวอยู่ตรงหน้ามันซ้ำยังมาแบบไม่ธรรมดานั่งบนคอมอเตอร์ไซค์หันหน้าเข้าหามัน หน้าตาของขิงเริ่มบวมอืดเน่าหนอนขึ้นทีละนิดแรงลมพัดให้น้ำเลือดน้ำหนองที่ไหลออกมาปิวเลอะเข้าหน้าเข้าปากไอ้เม่นเต็มไปหมดมันร้องลั่นผวาตื่นลืมตาขึ้นได้ พบว่าคนในงานศพของขิงกำลังลุมล้อมมองมันด้วยอาการเป็นห่วงกำลังที่จะวางใจว่าเหตุการณ์เมื่อครู่เป็นเพียงความฝันมันกลับเห็นว่าข้างๆลุงสัปเหร่อมีใครคนหนึ่งนั่งยิ้มให้มันอยู่ไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นคือขิงในสภาพขึ้นอืดหล่อนไม่นั่งยิ้มเปล่าพุ่งเข้ามาค้อมร่างมันไว้พร้อมทั้งโพ่งคำพูดบางอย่างที่มาพร้อมกับน้ำเลือดน้ำหนองใส่มันเต็มอีกด้วย กูจะเอามึง เท่านั้นเองไอ้เม่นร้องลั่นขึ้นอีกครั้งพร้อมทั้งพยายามจะลุกขึ้นวิ่งคนในงานที่มุงดูมันอยู่ต่างก็ตกใจผงะถอยแต่ก็ต้องช่วยกันคว้าตัวมันเอาไว้ก่อนที่มันจะพรวดพราดออกไปจากงานเพราะเกรงว่าตัวไอ้เม่นที่อยู่ในอาการคลุ้มคลั่งจะเตลิดหนีวิ่งออกไปแบบนี้อาจจะถูกรถชนเอาได้ ทางด้านไอ้เม่นเองก็เอาแต่ร้องลั่นบอกว่ากลัวแล้วกลัวแล้วและผีขิงเองก็เกาะมันไม่ยอมปล่อยเหมือนกันพร้อมทั้งหัวเราะใส่ด้วยอาการสะใจขั้นสุดแล้วจู่ๆขิงก็เอื้อมมือทั้งสองมาจับหัวของไอ้เม่นเอาไว้และพยายามบิดให้มันหันมามองหล่อนตรงๆด้านไอ้เม่นก็พยายามหันหนีสุดฤทธิ์แต่คนธรรมดาหรือจะสู้แรงผีได้เสียงกลึดๆเหมือนเส้นเอ็นที่เกร็งแข็งถูกขืนที่สุดใบหน้าของทั้งสองก็หันมาจ้องกันจนได้แต่ผีสาวขิงไม่ยอมหยุดมือแค่นั้นยังคงออกแรงบิดให้หน้าของไอ้เม่นหันไปข้างๆมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วในที่สุดกระดูกคอของไอ้เม่นหักเสียงดังลั่นหัวหมุนได้รอบทุกคนที่พยายามช่วยรั้งตัวมันเอาไว้ตกใจแตกฮือตาเหลือกพลันไฟในงานเกิดอาการกระพริบดับๆติดๆที่สุดก็มืดสนิทลงความมืดที่มีเพียงตะเกียงหน้าโลงส่องแสงสลัวรางมาพร้อมกับเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นเยือกเย็นของชายคนหนึ่งทุกคนมองไปทางเดียวกันคือบริเวณที่เกิดเสียง ภาพที่เห็นคือเงาตะคุ่มของคนสองคนชายและหญิงผู้ชายนั่งคุกเข่าสะอื้นตัวโยนส่วนผู้หญิงยืนอยู่ด้านหลังค่อมตัวมาโอบคอผู้ชายเอาไว้ใบหน้าแนบชิดสนิทกันทุกคนรู้ได้ในทันทีว่านั่นคือวิญญาณของขิงแต่ผู้ชายเล่าเป็นใคร กูยังไม่อยากตายช่วยกูด้วย เสียงแหบแห้งเย็นเยียบดังมาจากเงาทั้งสองเป็นเสียงของผู้ชายที่โหยหวนตัดพ้อร้องขอความช่วยเหลืออย่างน่าสงสารจู่ๆเงาร่างของผู้หญิงก็เอื้อมมือมาปิดปากพร้อมหัวเราะเย็น ขิงเอ้ยนั่นคือไอ้เม่นใช่ไหมไปทำมันทำไมมันทำอะไรให้หรือ สัปเหร่อเอ่ยถามเสียงเรียบพลางล้วงมือเข้าไปในย่ามควานหาอะไรสักอย่างอยู่ในเงามืด มันขอให้กูช่วย มันบอกจะให้ทุกอย่างที่กูอยากได้ พูดจบเท่านั้นวิญญาณของขิงก็ลุกขึ้นขยุมหัวของไอ้เม่นซึ่งร้องเอะอะขอให้ช่วยหายเข้าไปในความมืดสลัวหลังโลงพันไฟที่ดับก็สว่างวาบขึ้นดังเดิมสัปเหร่อได้แต่ส่ายหน้าหมดปัญญาจะช่วยได้หลังจากที่นั่งหลับตาพูดคุยกับดวงวิญญาณทั้งสองครู่ใหญ่สัปเหร่อก็ได้ข้อสรุปที่ไอ้เม่นต้องตายเพราะว่าปากดีท้าทายวิญญาณขิงที่แต่เดิมก็ไม่สงบอยู่แล้วเพราะเธอตายพร้อมลูกน้อยในท้องอีกทั้งยังข้างแค้นผู้ชายที่ได้ความสาวของเธอไปแล้วมาตีจากฉะนั้นการเปิดประเด็นของไอ้เม่นมันยิ่งทำให้วิญญาณของขิงดุร้ายแสดงอำนาจที่ไม่คิดจะทำให้ได้หักคอเอาวิญญาณไอ้เม่นไปอยู่ด้วยฉันผัวเมียในเมืองผีสัปเหร่อจัดการสะกดวิญญาณของทั้งสองเอาไว้เพื่อไม่ให้เกิดเรื่องวุ่นวายมากขึ้นกว่านี้และตั้งแต่นั้นวิญญาณของทั้งขิงและไอ้เม่นก็ไม่ปรากฏตัวออกมาให้เห็นอีกเลย